สวัสดีครับคุณผู้ชมได้เวลาของสาระบันเทิงเชิงสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับผมอิฐ พิชญ์ชาญกันแล้วนะครับในเวลาเดิมดีๆอย่างนี้ซึ่งวันนี้เราก็มี2งานใหญ่2แนวที่จัดขึ้นเมื่อวันนี้อย่างคอนเสิร์ตและการประกวดมาฝากกันไปเริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับกับอีกหนึ่งเวทีประกวดดีๆทรงเกียรติและสร้างสรรค์ของสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยเพื่อสานฝันให้กับน้องๆวัยรุ่นหนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างการประกวดหนุ่มสาวดาวเมขลา 2559 ที่พลิกโฉมจากการประกวด 3 ปีที่ผ่านมาแบบสุดขั้วสู่ความทันสมัยและมาตรฐานระดับประเทศเลยครับ
สร้างปรากฏการณ์พลิกโฉมครั้งใหญ่สู่ความทันสมัยและเป็นมาตรฐานเทียบชั้นเวทีประกวดระดับประเทศแบบไม่เหลือภาพการประกวดหนุ่มสาวดาวเมขลา 3 ปีที่ผ่านมาที่เคยเป็นเวทีเล็กอีกเลยสำหรับการประกวดหนุ่มสาวดาวเมขลาโดยสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยของนายกสมาคมชาตรีศรียาภัยโดยครั้งนี้ได้หัวหอกใหญ่อย่างอุปนายกสมาคมพรชาติสาครมณีรัตน์บรรณาธิการข่าวศิลปวัฒนธรรมและบันเทิงของเรามานั่งแท่นประธานจัดการประกวดดูแลทุกขั้นตอนเลยยกเครื่องปรับเปลี่ยนหมดทุกอย่างตั้งแต่การรับสมัครการคัดเลือกการประกวดแบบน้องผู้สมัครไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นพร้อมกับความอลังการของเวทีประกวดที่เปิดให้ชมฟรีแต่ตระการตาด้วยจอ LED คุณภาพความคมชัดสูงขนาดใหญ่เต็มเวทีสูง 3 เมตรยาวถึง 11 เมตรพร้อมทุกขั้นตอนที่โปร่งใสยุติธรรมและคณะกรรมการคนบันเทิงมากประสบการณ์ตัวจริงเสียงจริงที่สามารถต่อยอดหรือมีส่วนสานฝันผลักดันให้น้องผู้เข้าประกวดได้เข้าสู่วงการบันเทิงตามฝันอย่างเช่นผู้จัดละครคนดังกอบสุขจารุจินดานายกสมาคมผู้กำกับภาพยนตร์ไทยบัณฑิตทองดีดีไซเนอร์โกอินเตอร์กุ้งคูนิต้าอาจารย์สอนการแสดงและอีกมากมายขณะที่ผู้เข้าประกวด 20 คนสุดท้ายที่คัดจากทั่วประเทศหลายร้อยคนก็ล้วนสดใสเป็นธรรมชาติสมกับเป็นเยาวชนอายุ 15-25 ปีและหลากหลายมากๆที่ก็มีทั้งนักเรียนมัธยมนิสิตนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยเชียร์ลีดเดอร์ธรรมศาสตร์ นักเรียนนอก โดยส่วนใหญ่ไม่เคยผ่านงานบันเทิงหลายคนไม่เคยขึ้นเวทีประกวดมาก่อนเลยแต่ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากคณะกรรมการและผู้ชมอย่างมากโดยเฉพาะในด้านความสามารถกับการแนะนำตัวพร้อมแสดงความสามารถพิเศษในเวลาไม่เกิน 3 นาทีซึ่งเพิ่งได้รับโจทย์เพียง1วันเศษๆเท่านั้น ก่อนจะมอบรางวัลพิเศษต่างๆ เช่น รางวัลดาวเมขลาอินเตอร์ รับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน และโกอินเตอร์ ที่ตกเป็นของหนุ่มลูกครึ่งจากแดนอีสาน แดนนี่สรพลรูเซตโน รางวัลหนุ่มสาวขวัญใจสื่อมวลชนดาวเมขลา ซึ่งเปิดให้สื่อมวลชนที่ไปร่วมงานโหวตเลือกเอง หนุ่มนักเรียนนอกจบจากฝรั่งเศส ไตเติ้ล พฤติกรชัยจงเจริญ สาวหน้าเก๋หุ่นนางแบบ ใบฝ้ายสุนิสาเกตแก้ว ซึ่งสุดท้ายหนุ่มหน้าใสมามืดวัย 20 ปีที่มัดใจคณะกรรมการ ด้วยความสดใสเป็นธรรมชาติ และรูปร่างสูงโปร่ง 181 เซนติเมตร น้องไม้วีรพัฒน์นิ่มอนงค์ที่เข้าประกวดเวทีนี้เป็นครั้งแรกในชีวิต ก็เฉือนเอาชนะหนุ่มๆหุ่นฟิตเฟิร์มคว้ารางวัลหนุ่มดาวเมขลา 2559 ไปครอง พ่วงด้วยรางวัลหนุ่มฟันสวยดาวเมขลา ส่วนตำแหน่งสาวเมขลา 2559 ก็ตกเป็นของสาวสวยขายาววัย 20 ปี ที่มากับความสูง 175 เซนติเมตร น้องโบพลอยพันธ์ทับทิมล่า ที่คว้ารางวัลสาวสปอร์ตดาวเมขลา ตรัง FC ไปครองก่อนหน้านี้แล้วด้วย ซึ่งงานนี้ก็ได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี เป็นประธานมอบรางวัลเมขลา สมกับเป็นรางวัลอันทรงเกียรติจริงๆเลยละค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมากครับ เพราะว่าเป็นเวทีที่อลังการแล้วก็เป็นเวทีที่เปิดโอกาสกับคนภายนอกได้เข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงครับ
ค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติเหมือนกันค่ะ เพราะรางวัลนี้เป็นรางวัลที่ทรงเกียรติเหมือนกันค่ะ
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้อง ๆ ทุกคนอีกครั้งนะครับ ส่วนอีกงานก็เป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของศิลปินนักร้องวงดนตรีชื่อดังในยุค 90 อย่าง The Next และ The X Venture ที่โคจรกลับมาพบกันในชื่อ The Next Venture Concert 2016 ครับ
คึกคักได้การตอบรับจากคอคอนเสิร์ตแฟนเพลงในยุคเดียวกัน จนทำเอาสถานที่ใหญ่ ๆ อย่าง Impact Arena เมืองทองธานี ทั้งสองรอบบ่ายและค่ำเมื่อวานนี้ดูแน่นไปถนัดตาเลยนะคะสำหรับ The Next Venture Concert 2016 คอนเสิร์ตใหญ่กับการรวมตัวกันเป็นการเฉพาะกิจครั้งแรก ในรอบเกือบ 20 ปี ของศิลปินนักร้องวงดนตรียุค 90 ที่ประสบความสำเร็จในการออกอัลบั้มเดี่ยวในยุคนั้น ในนาม The Next ซึ่งก็ขอเปิดตัวด้วยเพลง Love of Generation Next เมื่อปี 2540 ที่ก็มีทั้งหนุ่มหล่อขั้นเทพ โดมปกรณ์ลำ สองหนุ่มดูโอแห่งวงแรปเตอร์ลุยส์สกอตและจอห์นนี่อันวา ลิฟสุพจน์กับออยธนา แจมเรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์และหนุ่มบอยเกรียงไกรค่ะ ก่อนจะเสริมทัพด้วยศิลปินรุ่นน้องร่วมค่ายในนาม The X Venture ที่ก็ขอเอาใจแฟนเพลงแฟนคลับแบบสุดๆ ด้วยการขนเพลงฮิตเพลงดังในอดีตของตัวเอง ไปร้องไปเล่นและเต้น ให้แฟนๆ ได้หายคิดถึงกันมากมายกว่า 20 เพลงเลยเลยค่ะ ก่อนจะปิดท้ายความประทับใจครั้งนี้ด้วยบทเพลง X Venture เมื่อปี 2542 ค่ะ
นอกจากคอนเสิร์ตและเวทีการประกวดแล้ว เรายังมีนิทรรศการผลงานเปเปอร์มาเช่สุดน่ารักจากฝีมือของศิลปินนักศิลปะชาวฝรั่งเศส กับโครงการ 1,600 Panda Plus World Tour in Thailand ครั้งแรกในประเทศไทยมาฝากให้ชมกันด้วยครับ
เนรมิตบริเวณท้องสนามหลวงให้กลายเป็นสถานที่จัดแสดงหมีแพนด้าเปเปอร์มาเช่ในหลากหลายอิริยาบถที่ทำจากกระดาษรีไซเคิลกว่า 1,600 ตัว ผลงานของศิลปินนักศิลปะชาวฝรั่งเศส เปาโลกรองจิออง ศิลปะเชิงอนุรักษ์ระดับโลกครั้งแรกในประเทศไทย อย่าง 1,600 Panda Plus World Tour in Thailand ภายใต้คอนเซปต์ For the World We Live in and the One We Love ที่เดินทางไปจัดแสดงสร้างสีสันในสถานที่สำคัญต่างๆ ในหลาย ๆ ประเทศมาแล้วกว่า 100 แห่งทั่วโลก เพื่อตอกย้ำความสำคัญของการอนุรักษ์สัตว์ป่าและสิ่งแวดล้อม เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ไม่เพียงสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์สุดน่ารักอย่างหมีแพนด้า แต่ยังรวมถึงสัตว์ป่าน้อยใหญ่อีกหลาย ๆ ชนิดด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจต่างพากันถ่ายรูปเซลฟี่กันอย่างสนุกสนาน ทั้งจากนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ตลอดจนนักแสดงสาววัยใสจากซีรีส์เรื่องดังฮอร์โมนวัยวาวุ่น อย่างสาวปันปันสุทัตตา และนักแสดงสาวหล่อหน้าใสขวัญใจใครหลายๆคน ตินาสุพนาถด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากนี้เหล่าแพนด้าน้อยใหญ่จากเปเปอร์มาเช่กว่า 1,600 ตัวนี้ ก็จะเคลื่อนขบวนไปยังสถานที่อื่น ๆ อีก 9 แห่ง ซึ่งตอนนี้ก็จัดแสดงอยู่ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ต่อด้วยสถานีรถไฟฟ้า BTS ช่องนนทรีหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ป้อมพระสุเมรุ เสาชิงช้า สวนลุมพินี สถานีรถไฟหัวลำโพง และวัดภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ก่อนจะปิดท้ายด้วยนิทรรศการแพนด้าในวันที่ 24 มีนาคมถึง 10 เมษายน ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอมบาซีพร้อมด้วยกิจกรรมให้ร่วมสนุกกันมากมาย รวมถึงยังมีการจำหน่ายของที่ระลึกมากมายด้วยค่ะ ซึ่งรายได้ทั้งหมดจากงานนี้จะนำไปมอบให้กับกองทุนสัตว์ป่าโลก สำนักงานประเทศไทย เพื่อพัฒนาโครงการอนุรักษ์สัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ตามธรรมชาติในประเทศไทย โดยเฉพาะช้างป่าไทยและเสือโคร่งค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ในวันนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะลากันไป เราก็มีข่าวดีสำหรับน้องๆ หนุ่มสาวคนรุ่นใหม่ที่ใฝ่ฝันอยากทำงานข่าวโทรทัศน์ เพราะตอนนี้ข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT ของเรา กำลังเปิดรับสมัครน้องๆรุ่นใหม่ไฟแรงมาร่วมงานกับเราในตำแหน่งผู้สื่อข่าวและช่างภาพตัดต่อครับ สนใจส่งเอกสารสมัครงานพร้อมรูปถ่ายมาได้ตามอีเมล ace.news@hotmail.com ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับ หรือจะเข้าไปดูรายละเอียดที่ Facebook Fanpage ของเราก็ได้ รวมถึงโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่หมายเลข 02 275 5901 วันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงถึง1ทุ่มก่อนได้ครับ ส่วนตอนนี้คงต้องลากันไปแล้วครับ กลับมาพบกับเราได้ใหม่อีกครั้งในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ